เพราะนั้นโลกยังขาดแคลน ความรู้ ประสบการณ์ภายในที่ถูกต้อง และความเข้าใจชีวิตว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต จึงจำเป็นที่ลูกๆทุกคนผู้มีบุญ จะต้องฝึกตน ให้เข้าถึงแสงสว่างภายใน ซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ย ให้เข้าถึงดวงธรรมภายใน ถึงพระรัตนตรัยในตัว จนกระทั่ง เรามีความผาสุก เบิกบานสดชื่นตื่นแล้ว เมื่อเราสว่างโลกก็จะได้สว่างตามไปด้วย เพราะเราก็จะขยายความรู้นี้ และประสบการณ์นี้ ถ่ายทอดไปยังมวลมนุษยชาติ โดยเริ่มต้นจากผู้ที่ใกล้ชิดก่อน แล้วต่อไปพอเห็นหน้าตาเป็นมนุษย์เราก็จะขยายไป สู่มวลมนุษยชาติ การทำอย่างนั้นก็คือการให้ธรรมทานนั่นเอง การให้ความรู้อันบริสุทธิ์ความรู้ที่แท้จริงของชีวิตแก่เพื่อนมนุษย์ เป็นการให้ที่ สุดยอดเป็นยอดสุดของการให้ ยิ่งกว่าการให้เสื้อให้ผ้าให้อาหารซึ่งมันอยู่ไม่นาน ใช้ไปก็ผุพังไป แต่ให้ธรรมทานอยู่นาน ให้ความรู้นี่มันอยู่นาน คำแนะนำที่ดีเนี่ยจะอยู่กับตัวเขานาน นานข้ามชาติทีเดียวแหละ เพราะว่าเขาได้ไปแล้วก็เอาไปใช้ได้ตลอดชาติ ชาตินี้ชาติหน้าชาติต่อๆกันไป มีความสุขไปยาวนานทีเดียว ส่วนเสื้อผ้าอาหารมันแป๊บเดียวก็พังแล้ว อาหารพอเข้าไปจากอาหารใหม่ก็เป็นอาหารเก่า เสื้อผ้าใหม่ก็เป็นเสื้อผ้าเก่า นี่แหละนะลูกนะจึงจำเป็นที่เราจะต้อง ฝึกใจของเราให้มันหยุดให้มันนิ่งๆ ให้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราอย่างถูกหลักวิชา และด้วยกำลังใจสูงส่ง ที่จะต้องปฏิบัติให้เข้าถึงให้ได้ ด้วยกำลังเรี่ยวแรงแห่งความเพียรของเรา ความตั้งใจดีของเรา ตั้งใจจริงของเรา กับหลักวิชาที่ถูกต้องเนี่ย ฝึกไปเรื่อยๆจากมืดก็จะมาสว่าง จากนั่งแล้วทึบๆอึดอัดก็จะ มาโล่งมาโปร่งมาเบา มาสบายมาขยายออกไป เนี่ยอยู่ที่หยุดกันนิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นหลักของชีวิตที่มีแต่หยุดกับนิ่งเท่านั้นแหละ หยุดกับนิ่งแล้วเนี่ยความสว่างมันจึงจะเกิด เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์มันเกิด ถ้าไม่หยุดไม่นิ่งมันมืด พอมันมืดมันก็ไม่รู้สิไม่รู้เรื่องราว ชีวิตของเราก็จึงยังเป็นความลับ สำหรับเรา